โอ้โหเห็น
อุ้ย อันสวยอะเนาะ
สวยค่ะ นี่นะคะ จุดนี้ที่ปันเฝ้ามาทั้งวันนะคะ เขาก็โตมาให้ปันแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ที่ยังไม่พ้นดินก็มีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปันก็ จะมาส่องเห็ดกลางคืนค่ะ นี่ก็คือต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ปันบอกว่าปันจะไปนอนเฝ้าเห็ดนะคะ แล้วเราก็มานอน เอ้ย แล้วเราก็มาดูก็คือโตแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าโตแล้วปันก็จะอาจจะไม่นอนเฝ้านะ มามาดู เห็นไหม สวยไหมคะ
สวยมาก
การที่เราเห็ดส่องกลางคืนเนี่ย เราส่องเห็ดกลางคืนเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นขาของเห็ดขาวๆสวยๆแบบนี้เองค่ะ
ขาขาวๆเรียวๆใช่ไหม
อืม
<laughs>
สาว
กี่ดอกอันเนี่ย
สิบสอง
สิบสองดอกนู่นอีกสองดอกใช่ไหม
ด้านหลังอีกสองค่ะ
เนี่ยข้างๆเออ
นี่ค่ะทุกคน สวยไหม สวยมากค่ะ โอเค พูด ถามเองตอบเองได้ค่ะ โอ้โห เห็น
อุ้ย อันสวยอะเนาะ
สวยค่ะ ดินก็ไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่นะคะ ตรงเนี้ย
ใช่
ถ้าดินแฉะมันจะลำบากในการขูดเห็ดมากนะทุกคน โอ้โห เสียดายขึ้นน้อยนะคะ จุดเนี้ย
ถ้าขึ้นเยอะนี่แบบ
แล้วปันจะบอกว่าจุดที่ขึ้นเยอะเนี่ยมันยังไม่โผล่ออกมาค่ะ
สวยอะ
เฝ้าจนไม่รู้จะเฝ้ายังไงแล้วนะคะ ไปนับมาแล้วได้ร้อยสามสิบสองดอกค่ะทุกคน
เฝ้าจนมีเวลานับนะคะ
นี่ค่ะ โหยเธอหวานเจี๊ยบ นี่ค่ะ ขาขาวๆสวยๆจ้า พอเจอดินดีๆเสียดายขึ้นน้อย
นั่นดินะ ทำไมมันชอบดินที่เป็นรากไผ่ใช่ไหมมันถึงจะขึ้นเยอะๆ
รากไผ่รากไม้ดินเหนียวอะไรอย่างนี้ค่ะ เขาชอบค่ะ นี่นะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นเยอะจริงๆเราสามารถนอนเฝ้าได้เลยนะคะ แต่นี้แบบ เราเจอไว้ เราเจอไว้มันก็เริ่มโตแล้ว
อืม
แล้วจุดตรงนั้นก็คือเราก็กะว่าจะขึ้นเยอะกว่านี้นะคะ ที่เราเฝ้าเนี่ย แต่มันไม่ มันขึ้นไม่เยอะกว่านี้แล้วอะมันขึ้นน้อยอะ มันไม่ขึ้นเยอะกว่านี้แล้วอะนึกว่ามันยังไม่โผล่จากใต้ดิน อาจจะหลบอยู่ สุดท้ายแล้วอะมันก็มีอยู่แค่เนี้ย
ดอกอ้วนชอบจริงๆเลย
นี่
นี่คุณลำบากนะ
นี่ก็เด็กอยู่เนาะขุดไปเลยนะ
เออ มันไม่ได้หรอกมันดอกเล็ก
เท่าที่ได้แหละ
อืม
อันนี้ก็อ้วนนะจริงๆอะแต่ว่ามันไปอยู่ในช่อง อันนี้ นี่ ได้มาแค่นี้นะคะปิดก่อนค่ะ นี่นะคะจุดนี้ที่ปันเฝ้ามาทั้งวันนะคะเขาก็โตมาให้ปันแค่นี้เองนะคะแล้วก็ที่ยังไม่พ้นดินก็มีนะคะ วันนี้นะคะปันก็จะขุดแค่ แค่ว่าใช้ได้ก่อนถ้าเกิดว่าดอกเล็กเนี่ยปันก็จะปล่อยให้เขาโตแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยพรุ่งนี้เราจะมาดูใหม่นะคะ นี่ดูดอกนี้นะคะชอบใจดอกนี้มากเลยอ้วนตุบตับ
กว้างมาก
นู่นอีกนะ
เนี่ยนี่อีกข้างๆปันๆเออนู่นอีกนู่นนู่น
ขาวๆมาขุดอันนี้นะคะ
เฮ้ยโอ้ย
เห็ดแบบนี้เราไม่ต้องขุดลึกนะทุกคนเห็ดแบบนี้ค่ะมันจะตื้นมาก กลัวจะไปโดนจอมปลวกนะคะ
นี่แค่นี้แหละพอ มันอ้วนอ่ะ ดูดิ
มันอ้วนแบบน่ากินมากอ่ะ
แต่ดูปลายขามันดิ
ทำไมมันน่ากินอย่างเงี้ยนี่เป็นความรู้สึกครั้งแรกที่เจอเห็ดแบบนี้แล้วน่ากินนะเขาเป็นเห็ดแบบยังไงนะ เห็ดหัวโต
เออ นี่อีกอันนี้หัวแตกนี่แค่สองดอกนะ แต่มันแตก
เอ้ย
อุ้ยหักเลย
อ๋อมาโดนกินค่ะ
มันกรอบจัด
มาโดนกิน สองต่อเลยอันนี้ฝังไว้ ตุ๊บตับโอ้ยน่ารักจัง
มีไส้เดือนด้วย ขุดเห็ดได้ไส้เดือนพร้อมตกปลา
ยังไงว่าแล้ว
โอ้ย
นี่จะเป็นแบบนี้ ขอโทษขอโทษ
โอเคแล้วก็จะขุดตื้นๆแล้วนะครับ เพราะว่า รังปลวกอยู่ตื้นมากเลยอะ นี่จุดนี้ ฟังเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อ้วนจริงๆ
อืม สวยสวยสวย
บางทีเราก็อยากจะขุดแบบลึกๆนะแทงลงไปปุ๊บไปจไปโดนจอมปลวกอ๋อ ใจหายวับ โอ้โหปันว่าเขาอะไรนะอ้วนแบบนี้นะ
อืม
อ้วนแบบนี้นะ โอ้โห
ปิดปิดปิดอันนี้ดอกไม่สมบูรณ์มันขึ้นมาเห็นปะ
มันอยากจะขึ้นเยอะเลยดิ
ใช่เออ
โอ้ยฝังไว้ฝังไว้
ปิดปิดปิดฟันไว้ฟังไว้ ฟังไว้เป็นเชื้อ
อ้วนแบบนี้ถ้าได้กินมันคงจะกรอบกรุบเลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวจะตัดเอาใบไม้ออกก่อนบังผู้ชมไม่มองไม่เห็น
ขาไปทางไหนอะ
โอเค แต่ดินรู้สึกว่าดินเริ่มแห้งแล้วนะอันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ดินไม่ชื้นเท่าไหร่ แต่ดินดีไงแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าแช่เกินเนี่ยเขาจะติดดินเยอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ
อืม
มันขูดยากอะ มันอยู่ที่ที่สภาพดินด้วยแหละ
อืม
จุดนี้ปันนับไว้แล้วนะคะ
<laughs>
ร้อยสามสิบกว่าดอก เห็นไหมเห็นปวกไหมคะทุกคน มันออกมาทำงานกันแล้ว
ยุงกัด ยุงเยอะมาก
อ้วนตุบตับเลย นี่ทุกคนอ้วนมาก ปิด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  เมื่อกี้ตากล้องเอ็ดปันปันนะคะว่าปันนะขุดลึก เขาบอกว่าให้ปันแทงขาด แทงขาดไปเลยไม่ต้องแทงแล้วก็ดึงขึ้นมา
เออ ถ้ามันปันแทงใกล้ถึงแล้วดึงอ่ะมันจะ
ตรงนี้ได้ไหม
ไป มันจะไปทั้งเจ้าปลวกไง
อันนี้อันนี้ใครทำคะใครทำ
ไม่รู้ไอ้หอยทากเปล่า
เธอค่ะเธอเหยียบค่ะ <laughs> หอย เออสโลแกนนี้ ก่อนจะโทษคนอื่นโทษตัวเองหรือยังไม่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  ก่อนจะโทษตัวเองโทษคนอื่นหรือยัง <laughs> เอาหัวเราสิ
<laughs>
<laughs>
หัวเราะหัวเราะอะไรไง
ตรงนี้ดินแฉะ
ไม่ถึง
ไม่มีอะไรติด
เดี๋ยวค่อยแทงมาก็ได้
โอเคยุงเข้าตูดอะ ยุงกัดตูดอะ อันนี้ดินไม่ช่วยสิ
งั้นขึ้นมาก่อนให้หมดเลยนะปันปันเดี๋ยวเราค่อยแกะขี้ดินทีหลัง
โอเคโอเค
เอองั้นให้หมดเลย
เนี่ยไม่มีหัว
โดนหอยกินนะดิ ปูปลาปูปลาเลยนะครับนึกกันน้ำแข็งแตก <laughs>
ไม่สมบูรณ์
ดอกไม่สมบูรณ์ เหมือนจุดนี้อยากจะขึ้นเยอะเลยนะ
อืม
แต่ดอกไม่สมบูรณ์ อืม สวยพี่สวย
คนขุด
อาจารย์
ยุงกัด ขาอ้วนเนาะ
อันนี้อ้วนจริง ขุดเหนื่อยอะ
ตรงนี้มีดอกเนื้อแต่ว่า
หัวโดนกิน
เออเสียดายจัง อันนี้ก็โดนกินเนาะ
อืม
โดนกินเยอะนะเนี่ย
รากไม้ก็เยอะนะ
มาดูกันค่ะทุกคนว่าจะสวยอ๋อ จะสวยแค่ไหนนะคะ นี่ ว้าว รากไม้เยอะมาก จะกระซิบทำไมเนี่ยปันเนี่ย
<laughs> เออคนนี้ไม่ได้ขุดเลยนะ
เดี๋ยวเพิ่งอยากเห็นแล้ว จุดนี้เยอะมากนะคะ มันก็เลยใช้เวลานาน นี่ค่ะทุกคนเห็ดที่ปันขุดได้เมื่อกี้หมูกเดียวนะคือเยอะมากนะ โหประมาณสองโลได้เลยนะคะนี่ ดอกอ้วนๆสวยๆเลยโอ้ยอยากกินมากแล้วทุกคนตอนนี้คือก็กรอบเลยนะคะแต่ว่าปันอะจะเอาเห็ดถุงเนี่ยค่ะไปขายนะคะเมื่อกี้ปันก็โทรไปหาพี่ที่บ้านละเขาก็อยากกินเห็ดมานานแล้วนะคะเขาจองไว้นะคะปันก็จะเอาไปขายให้พี่ที่บ้านนะคะทุกคนยังไงปันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี บ๊ายบายค่ะ